วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนรัตนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ปีการศึกษา 2567 ประเภท การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ชื่อวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice พลเมืองดีตามวิถีรบ ความสำคัญของวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เพื่อปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนรัตนบุรีจึงได้ขับเคลื่อนโครงการพลเมืองดีตามวิถีรบ โดยใช้วงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA และการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนชุมชนเป็นสำคัญ ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ การเป็นองค์กรคุณภาพมาตรฐานระดับสากล ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และวัฒนธรรมองค์กร เรารักรบ โดยมีวัตถุประสงค์คือเพื่อให้ผู้บริหารครูและนักเรียนโรงเรียนรัตนบุรี เป็นพลเมืองดีและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคคลอื่นในสังคม และเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน ขั้นตอนการดำเนินงาน พัฒนาและส่งเสริมคุณลักษณะการจัดการเรียนรู้ การเป็นพลเมืองดีตามวิถีรบ ด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นวางแผน Plan วางแผนพัฒนาปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการพัฒนา ขั้นที่ 2 ขั้นดำเนินการดู ดำเนินงานตามแผนกระตุ้นให้ผู้ปกครอง ชุมชนหน่วยงานต่างๆ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ การสร้างเครือข่าย บวร บ้าน วัด โรงเรียน ขั้นที่ 3 ขั้นติดตามตรวจสอบเช็ค นิเทศติดตามประเมินผลการดำเนินโครงการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และขั้นที่ 4 ขั้นพัฒนา ปรับปรุง Act วิเคราะห์ผลการดำเนินโครงการเพื่อทราบถึงประโยชน์ และปัญหาอุปสรรคด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ PLC นำมาปรับปรุงกิจกรรม พัฒนาในปีการศึกษาต่อไป ผลการดำเนินงานส่งเสริมให้ผู้บริหารครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนรัตนบุรี เป็นพลเมืองดีมีคุณธรรม ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่นักเรียน 4 ด้านคือ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดีอย่างยั่งยืน ปัจจัยความสำเร็จ เน้นการมีส่วนร่วม โดยสร้างความเข้าใจถึงเป้าหมายและทิศทางของโครงการให้กับผู้บริหารครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ทราบและมีส่วนร่วมในการร่วมกิจกรรม จัดทำแผนการดำเนินโครงการที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ หน้าที่พลเมืองคุณธรรม มีการประเมินผลและปรับปรุงแผนจนบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ บทเรียนที่ได้รับได้แนวทางการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนที่สามารถส่งเสริมให้ผู้บริหารครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนเป็นพลเมืองดีมีคุณธรรม ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 การได้รับการยอมรับและรางวัลที่ได้รับ จากการขับเคลื่อนโครงการ พลเมืองดี วิถีรบ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลเชิงประจักษ์หลายรายการ ได้รับรางวัล โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่ 4 ปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดมารยาทไทยชั้นม.ปลาย การประกวดเพลงคุณธรรมชั้นม.ปลาย การประกวดโครงงานคุณธรรมชั้นม.ปลาย การประกวดเพลงคุณธรรมชั้นม.ต้น และการประกวดสวดมนต์แปลอังกฤษ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมภาพยนตร์สั้นซอฟต์พาวเวอร์สาขาภาพยนตร์ละครและซีรีส์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนสพม.สุรินทร์ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ผู้บริหารครูและนักเรียนได้รับรางวัลในโครงการเชิดชูครูดีวิถีพุทธ พุทธศักราช 2567 ของกระทรวงศึกษาธิการในการสร้างคนดีเพื่อสังคม การเผยแพร่โครงการผลงาน ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน www.rattanaburi.ac.th ผ่านป้ายนิเทศ เสียงตามสายและวารสารโรงเรียน ผ่านเพจ Facebook RB โรงเรียนรัตนบุรี วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนรัตนบุรี